The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's endless cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
คุณปู่ของลูก อากง เป็นคนจีนมาอยู่เมืองไทยก่อนคุณย่า คุณพ่อและคุณแม่ เมื่อคุณปู่มาอยู่ได้สักระยะหนึ่ง ท่านก็จะส่งเงินไปให้คุณย่าซื้อวัวเพื่อทำนา คือท่านมาทำงานส่งเงินไป เพื่อจะให้คุณย่าซื้อวัวเพื่อทำนาอยู่ที่นั่น แต่คุณย่าได้นำเงินจำนวนนั้นมาเป็นค่าเดินทางโดยสารเรือ ก็เรื่องอะไรจะไปซื้อวัว มาอยู่กับคุณปู่ดีกว่า เพื่อพาคุณพ่อคุณแม่มาเมืองไทย คุณปู่มาทำงานก่อสร้าง แล้วก็ต่อมา ได้เปลี่ยนมาขายก๋วยเตี๋ยว ต่อมาก็เปลี่ยนมาขายหมู แล้วก็เปลี่ยนอาชีพมาทำสวนผัก คุณปู่ชอบดื่มเหล้าตั้งแต่อายุสามสิบกว่า แล้วก็ชอบกินลูกหนูเป็นๆที่เกิดใหม่ๆ โดยเชื่อว่าเป็นยาชูกำลัง ท่านนำไปสูบบุหรี่ แต่ชอบอมยาเส้น โดยนำมาปั้นเป็นก้อนประมาณหัวแม่มือ อมไว้ที่ริมฝีปาก อมไปทำไมนะ ก็กลืนมา ก็เอาไปละลายน้ำนี่นะ แล้วก็ดื่มเอื้อกๆไป เศษที่เหลือแล้วก็เคี้ยวๆกลืน อมไว้ที่ริมฝีปาก บติดนะ อมตึงวันหนึ่งวันยังบติดเลย เนี่ย อม <laughs> ยาเส้นทุกวันน่ะ ที่ริมฝีปากปากอมอมทุกวันยังไม่ติดเลย <laughs> คุณปู่ตายเมื่อเดือนกุมภาพันธ์สองห้าสามสาม โดยก่อนตายคุณปู่เป็นอัมพฤกษ์อยู่สี่ปี มีอายุได้แปดสิบเจ็ดปี คุณย่าของลูก อาม่า ท่านมาจากเมืองจีนใหม่ๆก็มาเป็นลูกจ้าง ท่านชอบสูบบุหรี่เป็นประจำ คุณปู่ชอบอม เอาไว้ที่ริมฝีปาก คุณย่าชอบสูบ และก็ชอบเล่นหวยเพราะอยากรวยทางลัด แต่คุณย่าก็ชอบทำบุญตามประเพณีจีน เช่นไหว้เจ้าและก็ทำทาน ตามแต่ปัจจัยที่มี ก่อนมาอยู่เมืองไทยคุณย่าเนี่ยชอบช่วยเหลือคน โดยเฉพาะการทำคลอด โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ชอบเป็นคุณหมอเนี่ย ก่อนเสียชีวิต คุณย่าได้เรียกคุณแม่ แล้วก็บอกว่า อย่าไปไหน ให้อยู่กับท่าน แล้วท่านก็ได้ดื่มน้ำส้มเข้าไปครึ่งขวด อีกครึ่งขวดเหลือไว้ เมื่อเสียชีวิตแล้วคุณอาก็ได้ให้พี่สะใภ้ นำน้ำส้มที่เหลือครึ่งขวดไปทิ้ง ขณะที่พี่สะใภ้จะนำไปทิ้ง ก็เห็นคุณย่าเหลือบตาขึ้นมาขึ้นมอง สิ้นไปแล้วนะ พอไปทิ้งก็กลับมาเอาเห็นคุณคุณย่าเหลือบตาขึ้น จริงๆคนคนจะละโลกเขาเขาเหลือกเหลือบขึ้นอยู่แล้วเนี่ย ตา <laughs> เป็นตุเป็นตา แต่คุณย่าเสียชีวิตแล้วเมื่อเดือนกุมภาพันธ์สองห้าสามสอง เมื่อเสียชีวิตได้ประมาณเจ็ดวัน คุณแม่ของลูกท่านเห็นคุณย่ามาที่บ้าน คุณแม่ได้ถามคุณย่าว่ามาทำไม คุณย่าก็ตอบว่า จะมาไหว้เจ้า ต่อมาอีกหลายวันคุณแม่ก็เห็นคุณย่าอีก คุณแม่ก็ถามคำเดิมว่าคุณย่ามาทำไม จะมาเอาอะไร คุณย่าตอบว่า จะมาเอาสันนิษฐานที่เอาอะไร <laughs> น้ำส้ม <laughs> ครึ่งขวดคืน หืม เอาอะไร เอา ร่มไปคืนเจ้าของ คุณพ่อมาจากเมืองจีนก็ได้ทำอาชีพหลายๆอย่างตั้งแต่เป็นลูกจ้างจนมาค้าขายเอง คุณพ่อชอบดื่มเหล้าสูบบุหรี่เล่นการพนันโดยเฉพาะกำถั่ว การทำบุญของคุณพ่อส่วนใหญ่ทำตามประเพณีจีน เช่นสร้างเสาศาลาที่เมืองจีน เรี่ยไรปัจจัยทำถนนที่เมืองจีน สร้างโรงเรียนที่เมืองจีน ส่งเงินไปให้ญาติพี่น้องที่เมืองจีน ก่อนคุณพ่อเสียชีวิตมีอาการเป็นไข้หวัด ลูกๆก็ได้พาคุณพ่อไปโรงพยาบาล แต่คุณพ่อไม่ยอมอยู่โรงพยาบาล จึงนำยากลับมากินที่บ้าน คุณพ่อรู้สึกร้อนมาก ให้เปิดพัดลมโดยเปิดหลายๆตัว สักพักคุณพ่อก็รู้สึกหนาวต้องให้เอาผ้าห่มมาห่มหลายๆผืน ลูกๆเห็นอาการไม่ดีจึงพาคุณพ่อส่งโรงพยาบาลอีก โดยคุณพ่อมีอาการเพ้อ ว่าจะกลับบ้าน แต่ว่าเมื่อไปถึงโรงพยาบาลคุณหมอก็ให้คุณพ่อเข้าห้อง ไอ ซี ยู ตัวลูกเห็นกายละเอียดของคุณพ่อมายืนอยู่ที่หน้าประตูก็รู้สึกกลัว จึงออกมานอนเฝ้าข้างนอกรวมกับคุณแม่ เออพอเห็นกายหยาบไม่กลัวนะ แต่เห็นกายละเอียดกลัว เออแปลกนะมนุษย์ คุณพ่อเสียชีวิตเมื่อเดือนมีนาคม เหมือนเราส่องกระจกเงี้ย เรายืนอยู่หน้ากระจกคนเดียวแต่เห็นสองคนเงี้ย มันก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ <laughs> อายุได้หกสิบหกปี คุณแม่มาจากเมืองจีนใหม่ๆก็ทำต้องทำอาชีพหลายอย่าง เพื่อช่วยแบ่งเบาค่าใช้จ่ายในบ้าน แม้กระทั่งตอนท้อง ก็ยังต้องไปรับจ้างหาบน้ำใส่ตุ่ม หาบข้าวหมู เนี่ย ลูกคนนี้ที่อยู่ในท้องท่านในตอนที่ท่านไปหาบน้ำใส่ตุ่ม หาบข้าวหมูเนี่ยเอาปัจจัยมาเลี้ยงเราเนี่ยรีบไปกราบท่านซะนะ คุณแม่ของลูกทำบุญหลายอย่างที่น้องชายนำมาบอก เช่นร่วมบุญกฐินพระราช สร้างองค์พระประดิษฐานบนมหาธรรมกายเจดีย์ ร่วมบุญพระภิกษุสามหมื่นองค์เมื่อวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมสองห้าสี่เจ็ด คุณแม่มีอาการวิงเวียนศีรษะอย่างรุนแรงและอาเจียนเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ลูกจึงพาคุณแม่ส่งโรงพยาบาลนอนพักรักษาตัวอยู่สามวัน แล้วกลับมาพักที่บ้าน โดยมีน้องชายของลูกมาดูแล และได้คุณแม่ทำบุญทุกวันตลอดสองเดือน โดยพาคุณแม่ใส่บาตรปล่อยสัตว์ปล่อยปลาทุกวันโอ้นี่ยอดคุณลูกเลย จนปัจจุบันคุณแม่ก็ดีขึ้นแล้วแต่ก็ยังต้องทานยาทุกวัน คงแข็งแรงขึ้นไม่งั้นจะมาหาครูไม่ใหญ่ได้ยังไง ดูทุกวันไม่เห็นเอามาออกสักทีเนี่ยท่านทวงถาม case study คุณลุงลูกเป็นญาติห่างๆของครอบครัว มาอยู่เมืองไทยไม่มีครอบครัวชอบสูบบุหรี่และดื่มสุรา ได้รับน้องสาวของลูก ไปดูแล คุณลุงเสียชีวิตเมื่อปีสองสามอายุได้เจ็ดสิบสองปี คำถาม คุณปู่คุณย่าอากงอาม่าคุณพ่อคุณลุงตายแล้วไปไหน ได้รับบุญที่น้องชายลูกอุทิศไปให้หรือไม่คะ กรรมอะไรที่ทำให้คุณปู่ เป็นอัมพฤกษ์ก่อนเสียชีวิต และกรรมอะไรที่ทำให้ท่านอายุยืน กรรมจากการกินลูกหนูเป็นๆจะส่งผลกรรมในลักษณะใดบ้าง อาม่า ก่อนตาย ทำไมจึงขอให้คุณแม่อยู่ดูแลใกล้ๆท่าน ท่านรู้ตัวว่าจะเสียชีวิตหรือเปล่าคะ คุณย่ามาคุณแม่เห็นจริงหรือเปล่าคะ ตอนที่พี่สะใภ้ของลูกจะนำน้ำส้มไปเททิ้ง เห็นคุณย่าลืมตาจริงหรือเปล่าคะ ที่ลูกเห็นกายละเอียดของคุณพ่อตอนอยู่โรงพยาบาล จริงหรือเปล่าคะ และคุณพ่อเสียชีวิตก่อนถึงโรงพยาบาลหรือเปล่าคะ และก่อนขึ้นรถไปโรงพยาบาลทำไมท่านจึงเพ้อว่า อยากจะกลับบ้านคะ กรรมใดที่ทำให้คุณแม่ป่วยนานถึงสองเดือน บุญอะไรที่ทำให้ท่านหายป่วยและจะกลับมาเป็นอีกหรือไม่คะ บุญที่คุณแม่เลิกขายเบียร์บุหรี่จะรับอานิสงส์อะไรบ้างคะ เลิกขายเบียร์บุหรี่จะได้รับอานิสงส์อะไรบ้าง คุณลุงของลูกทำบุญอะไรร่วมกันมากับน้องสาวของลูกคะจึงได้มาอุปการะกัน กรรมอะไรที่ทำให้ครอบครัวของลูกลำบากตั้งแต่ช่วงแรกของชีวิต แล้วก็มาดีในช่วงหลัง ตัวลูกเองเป็นโรคไทรอยด์ และมีด่างขาวที่มือ เป็นเพราะทำกรรมอะไรมาคะ และต้องทำบุญอะไรจึงจะหาย ช่วยกันสันนิษฐานนะจ๊ะ น้องชายของลูกมาช่วยเป็นเจ้าหน้าที่วัด บุญนี้จะทำให้ คุณแม่คุณพ่อ ได้รับอานิสงส์อย่างไรคะ และบุญอะไรทำให้น้องชายได้มาอยู่วัดคะ เออน้องชายคนไหนเนี่ย ครอบครัวของลูกเคยสร้างบารมีมากับหลวงพ่ออย่างไรคะ ทำไมคนในครอบครัวบางคนจึงกลับไม่ชอบ ทำอย่างไรจึงจะทำให้เขาเข้าใจคะ ที่วันเสาร์ก็รู้สึก จะมีเคสภายในใช่ไหม หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปราจา คุณปู่ หรืออากง ตายแล้วไปเลย <laughs> ไปอยู่ยมโลกเลย ไปยมโลกเพราะกรรมสุราและปาณาติบาต กำลังโดนเจ้าหน้าที่กรอกน้ำทองแดงร้อนอยู่อย่างทุกข์ทรมาน ได้รับบุญที่น้องชายอุทิศไปให้ก็ได้รับลดหย่อนผ่อนโทษลงมาแต่ยังไม่หมดกรรมนะจ๊ะ คุณย่าหรืออาม่าตายแล้วไปเป็นภูมิเทวา อยู่ในชุมชนภูมิเทวาแถวศาลเจ้าไม่ไกลจากบ้าน ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ก็มีความสุขสบายขึ้นจ้า คือใจท่านผูกพันกับศาลเจ้าเพราะได้รับการถ่ายทอดความรู้มาอย่างนี้ก็ทำไป คุณพ่อตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวา แม้จะดื่มเหล้าสูบบุหรี่เล่นการพนัน แต่ได้บุญที่ลูกชายบวชช่วงสั้น แล้วอุทิศตนทำงานพระศาสนาตลอดชีวิต กับบุญที่ท่านทำสาธารณประโยชน์มาอุ้มไว้ไม่ให้ไปอบาย ไม่ให้ไปมหานรก ท่านได้ไปอยู่กับคุณย่า แล้วก็ได้รับบุญที่อุทิศไปให้จึงทำให้มีความสุขสบายดีขึ้นจ้า ศาลเจ้าแหละ คุณลุงตายแล้วก็ไปอยู่ยมโลก นี่เหมือนกัน กำลังโดนเจ้าหน้าที่กรอกน้ำทองแดงอยู่เพราะกรรมสุรา ได้รับความทุกข์ทรมานมาก นี่กรรมสุรานี่ศึกษาไว้นะจ๊ะ ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ก็ได้รับลดหย่อนผ่อนโทษลงมาแต่ก็ยังไม่พ้นกรรมหรอกจ้า คุณปู่หรืออากงน่ะเป็นอัมพฤกษ์ก่อนเสียชีวิตเพราะ ท่านสั่งฆ่าสัตว์แล้วก็กินลูกหนูเป็นๆรวมทั้งกรรมสุราด้วยประดังเข้ามา จึงเป็นอัมพฤกษ์ ที่ท่านอายุยืนเพราะมีบุญเก่าที่เคยบริจาค ข้าวน้ำอาหารแก่คนยากจนในอดีตชาติมาประคองชีวิตจ้ะ เราจะเห็นว่าบุญส่วนบุญบาปส่วนบาปต่างก็ทำหน้าที่ กันไปอย่างนั้น บาปให้ผลเป็นความทุกข์ทรมาน บุญให้ผลคือความสุข สดชื่น กรรมกินลูกหนูเป็นๆถ้ากรรมทยอยส่งผล ถ้ากรรมทยอยส่งผลนะ ตัวหนึ่งส่งอีกตัวหนึ่งยังไม่ส่งค่อยๆทยอยส่งทีละตัวเนี่ย ก็จะทำให้เป็นโรคภัยไข้เจ็บมากมาย จะเจ็บออดออดแอดแอดในชาติต่อไป แต่ถ้ากรรมส่งผลพร้อมกันคือ คุณหนูทุกตัวเนี่ยมารวมกันบึบ ก็จะทำให้ ตาย ในวัยทารก หลายๆชาติ คุณย่าอาม่าก่อนตายได้ขอร้องให้คุณแม่อยู่ดูแลใกล้ๆท่าน เพราะท่านรู้ตัวว่าจะอยู่ไม่นานจึงต้องการคนดูแล คุณแม่ฝันเห็นคุณย่าโดยจิตนิวรณ์คือความคุ้นเคยที่อยู่กับท่าน และที่พี่สะใภ้เห็นคุณย่าตายแล้วแต่ลืมตาขึ้น ก็เป็นเรื่องที่คิดไปเองจ้า ท่านไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอก ที่โลกเห็นกายละเอียดของคุณพ่อที่โรงพยาบาลก็เป็นเรื่องคิดไปเองเพราะผูกพันกันนะกังวลด้วย คุณพ่อไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลจ้า ใจท่านยังผูกพันกับบ้านจึงเพ้ออยากจะกลับบ้าน ในตอนก่อนขึ้นรถไปโรงพยาบาลเลยจ้า คุณแม่ป่วยนานถึงสองเดือนเพราะกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหาร ที่ท่านหายป่วยเพราะบุญทุกบุญที่น้องชายหรือลูกชายท่านน่ะ น้องชายทำให้ น้องชายของลูกก็ทำให้ และน้องชายให้ทำจ้ะ คือมาแนะนำให้ แม่ทำอย่างนี้งี้งี้ คุณแม่ ก็อายุมากแล้วสังขารก็ย่อมเสื่อมไปเป็นธรรมดา ให้ชวนท่านสร้างบุญทุกบุญให้เยอะๆจ้า คุณแม่เลิกขายเบียร์บุหรี่ ก็เป็นการละบาปเท่านั้นแต่ก็ยังไม่ได้เป็นบุญ ที่ท่านเลิกหมดก็เรียกว่าละหมด นะจ๊ะ ยังไม่ได้เป็นบุญอะไร เพียงแต่จะทำให้ใจท่านไม่หมองเพราะกรรมขายเบียร์บุหรี่จ้ะ คือมีเท่าเดิมก็เท่านั้น ไม่ได้มีเพิ่มขึ้น คุณลุงและน้องสาวเคยเป็นพ่อลูกกันมาในอดีตจึงได้รับไปอุปการะจ้ะ ครอบครัวลูกลำบากในช่วงแรกและมาดีในช่วงหลัง เพราะทำทานมาไม่สม่ำเสมอ ทำทานตามอารมณ์ อารมณ์ดีก็ทำอารมณ์ไม่ดีก็ไม่ทำ ช่วงไหนไม่ทำทานชีวิตก็ลำบาก ต้องทำงานหนักกว่าจะได้เงินมา แต่เมื่อทานส่งผลชีวิตก็ดีขึ้นจ้า ลูกเป็นไทรอยด์เพราะกรรมผูกโกรธ ในอดีต คือโกรธแล้วโกรธเลย มักไม่ชอบให้อภัย ประกอบการใช้ชีวิตปัจจุบันที่ทำมาค้าขาย จึงทำให้พักผ่อนน้อย แล้วก็นอนไม่เป็นเวลากินก็ไม่เป็นเวลาจ้า มือด่างขาวเพราะ เขาเรียกว่าวจีกรรม ในอดีต ที่มักจะพูดประชดประชันแต่ก็ประชดประชันไปในทางที่ดีนะ เช่น ฟังให้ดีประชดประชันในทางที่ดี สมมติว่าเขาไม่ค่อยชอบคนนี้เท่าไหร่ เวลาเขาแต่งตัวไม่สวยนะแล้วดูแล้วแต่งตัวตลกตลก ก็จะบอกเออแต่งตัวดีนี่ โอ้ยแต่งตัว สวยใช้ได้ แต่เจตนาเป็นการประชด ไม่ได้มีเจตนาเป็นการให้กำลังใจ ประชดเออสวยแล้วดีแล้วไปเหอะเพื่อจะให้คนอื่นก็จะขำๆตลกตลกมึง อย่างนี้เรียกว่าประชด ไปในทางที่ดี ประชดสีสีสีเทา นี่ ปากสวยแต่คำพูดไม่สวยเหมือนปากเขาเรียกว่าวจีกรรม จะแก้ไขก็ให้ทำบุญทุกบุญแผ่เมตตา ให้อภัยทาน แล้วพูดแต่ปิยวาจา คำพูดวาจาที่มีประโยชน์ด้วยจ้าจริงและมีประโยชน์ หนักก็จะเป็นเบา เบาก็จะหาย น้องชายอุทิศตนมาช่วยทำงานพระศาสนาก็ จะช่วยปิดอบายให้คุณพ่อและคุณแม่จ้ะ แม้คุณพ่อไม่ไปอบายเห็นไหมจ๊ะ น้องชายในพุทธันดรที่ผ่านมาได้เป็นทหารของพระราชาองค์ที่ออกบวช ต่อมาก็ได้ออกบวชตามพระราชาองค์นั้น มาบวชเป็นพระแล้วก็ปฏิบัติธรรม เข้าถึงองค์พระในตัว ได้ไปทำหน้าที่เผยแผ่ธรรมะจนตลอดชีวิตจ้า องค์นี้ไม่ขี้โม ไม่มัวแต่โม เหมือนองค์วันเสาร์ เผยแผ่และพูดชวนดีๆ บางคนในครอบครัวก็สร้างบุญกับหมู่คณะแบบตามอารมณ์ บางคนก็ไม่เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะ ดังนั้นจึงมีบางคนในครอบครัวชอบบ้างไม่ชอบวัดบ้างจ้า ส่วนตัวลูกเองก็สร้างบารมีกับหมู่คณะแบบตามอารมณ์เลยจ้า เพราะห่วงแต่ทำมาหากิน ส่วนน้องชายสร้างบารมีกับหมู่คณะมาตลอดจ้า จะให้บางคนในครอบครัวเข้าใจวัดก็ต้องใจเย็นๆค่อยๆพูดด้วยเหตุผล อย่ายัดเยียดความคิดเขา โดยเฉพาะต้องเริ่มต้นที่ตัวลูกก่อนให้ปฏิบัติตัวไปในทางที่ดีขึ้น จนกระทั่งเขาเห็นการเปลี่ยนแปลงของลูกเขาก็จะไปในทางที่ดีขึ้นเขาก็จะยอมรับจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.